วันนี้บิมจะมารีวิว truck ที่เป็นแบรนด์แรกของโลก และเป็นแบรนด์ในฝันของใครหลาย ๆ คน
Hey yo, what's up, guy? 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 Hey yo, what's up, guy?
Hey yo, what's up guy? My name is Beam นะฮะ วันนี้นะฮะบิมจะมารีวิวนะฮะ truck นะฮะจากประเทศเยอรมันนะฮะซึ่งบิมก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จากการนะดูนะ ชื่อคลิปแล้วนะฮะว่าเป็น truck Black River ตัวนี้นั่นเองจะได้นะฮะวันนี้บิมจะมารีวิวนะ truck Black River นะฮะตัวนี้นะฮะเป็น truck แบรนด์จากประเทศเยอรมันนะฮะซึ่งเป็นแบรนด์ที่นะฮะต้องบอกไว้เลยว่าเป็นแบรนด์ที่ยอดฮิตเป็นแบรนด์ที่แบบว่า เป็นแบรนด์ในฝันหลายๆคน เป็น truck ในฝันของหลายๆคนนะสำหรับ Black River นะฮะวันนี้นะบีมจะเอา Black River มารีวิวนะฮะไซส์นี้นะเป็นไซส์ 32 นะฮะมิลลิเมตรนะคะสีทองนะฮะจริงๆ Black River เนี่ยมีหลายสีทุกคนนะฮะมีสีทองนะคะแล้วก็มีนะฮะสีเงินนะคะแล้วก็สีดำนะคะจริงๆแล้วมีทั้งหมด 3 สีแบบเป็น 3 สีหลักๆนะทุกคนนะฮะจริงๆแล้วมี 29 ด้วยแต่ว่า 29 เนี่ยจะมีหลายสีมาก 32 จริงๆก็มีหลายเฉดนะแต่ว่าสีหลักๆของเขาจะเป็น 3 สีนี้ส่วน 34 จะมีแค่ 3 สีนี้เท่านั้นนะคะบอกได้เลยว่าเป็น 3 สีที่คลาสสิกและสวยงามมากๆนะฮะแต่สำหรับวันนี้บีมจะมาแกะรีวิวสีทองให้ดูค่ะเพราะว่าเหตุผลที่เลือกสีทองเพราะว่าชอบเป็นการส่วนตัวนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะบีมจะมาใส่กับแผ่นนี่เลยค่ะ Berlin Wood นะฮะตัวถูกแล้วนี่ก็ติดจาก Black River เนาะนี่นะคะเป็นแผ่น Berlin Wood 32 นะคะซึ่งแผ่นนี้บิมก็เล่นมาเป็นปีนะเพราะว่าตัวนี้คือเป็นตัว Berlin Wood ตัวเก่านะคะที่เล่นแล้วแบบรู้สึกว่าชอบนะคะจริงๆแล้ว Black River กับ Berlin Wood ก็เหมือนกันต่างกันแค่ชื่อเท่านั้นเองนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาใส่กับแผ่นตัวนี้นะคะและล้อที่บิมจะเอามาใส่ในวันนี้ก็คือนี่เลยค่ะ Slack Wheel White Side ตัวนี้นั่นเองนะคะเป็นยูรีเทน 100% นะฮะผลิตจากประเทศอเมริกานะฮะซึ่งเป็นแบรนด์ของ Slack Shop เองนะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันว่าในหนึ่งกล่องที่คุณได้ truck Black River ไปเนี่ยคุณได้อะไรบ้างจากกล่องนี้นะฮะไป let's go let's go นี่นะคะพอเราแกะออกมาแล้วนะคะ แกะมาแล้วเนี่ย สิ่งแรกเราจะได้ก็คือนี่เลยค่ะ เป็นข้อมูลต่างๆนะคะซึ่งมีทั้งภาษาเยอรมันนะคะแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะต่อมาก็คือนี่ค่ะสติกเกอร์ Black River Truck นะคะแล้วก็นี่ค่ะสติกเกอร์ Black River สีขาวนะคะ และก็นี่เลยฮะเป็นสติกเกอร์ปี 2022 นะคะเป็น Black River สีเงินดำเฟี้ยวเท่มากทุกคนสติกเกอร์เขาเท่มากนะตัวนี้ นะฮะและก็ไฮไลท์ของการซื้อ Truck Black River เนี่ยก็คือนี่เลยค่ะพอมๆนี่คือไขควงนะคะเป็นไขควงที่เป็นแค่ของเฉพาะ Black River เท่านั้นเดี๋ยวจะแกะให้ทุกคนดูนะคะ นี่นะฮะแต่ในไขควงอ่ะเขาก็จะมีน็อตมาให้เรานะทุกคนเป็นน็อตยึด truck นะคะมีทั้งหมด8ตัวสีทองนะคะแบบนี้อันนี้คือน็อตยึด truck 8ตัวสีทองนะคะ แต่ว่านี่ค่ะไขควงของเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ สวยงามมากทุกคนก็คืออันนี้ไว้สำหรับไขน็อตนะคะอันนี้ก็เป็นแบบไขน็อตยึด truck นะฮะนี่แล้วก็มีตา Black River อยู่ตรงนี้ เท่ๆนะเท่ๆนะ นี่คือไฮไลท์เลยคือบอกได้เลยว่าไขควงเขาเท่มากนะคะมาพร้อมกับนี่ค่ะสายเอาไว้ห้อยนะคะจะได้ไม่หายนะคะเพราะว่าไขควงอันนึงอ่ะถ้าหายไปแล้วคุณซื้อใหม่อ่ะ600กว่าบาทนะแพงอยู่นะทุกคน โอเค แล้วก็นี่ค่ะ Truck Black River ตัวนี้สีทองนะคะ อ่ะเดี๋ยวมันจะมาประกอบใส่แผ่น Berlin Wood ของบีมนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงนี่นะคะนี่ Truck Black River นะคะ คือเขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขามากคือเขาจะทรงแบบนี้มาเป็น10 10 20 ปีเขาก็ทรงเดิมตลอดทุกคน นี่นะฮะ คือน็อตของเขาเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์มากนะคะตรงล็อก nut ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบตัวใหญ่นะคะไม่ได้แบบว่าสามารถใส่กับน็อตทั่วไปได้น็อตจีนอะไรเงี้ยใส่ไม่ได้เลยนะอันนี้คือถ้าน็อตของ Black River หายต้องซื้อน็อตของ Black River เท่านั้นนะคะแต่ถ้าใครน็อตหายก็สามารถสั่งซื้อได้จากร้าน Slack Shop นะคะมีจำหน่ายเหมือนกันนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ฐานของเขาก็มีสลักค่ะสลัก Black River อยู่ตรงนี้ นะคะสวยงามนะคะแล้วก็ pivot ของเขาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะส่วนใหญ่ปกติ pivot จะเป็นกลมๆเนาะแต่นี้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ลูกยางของเขาจะเป็นสีส้มนะคะเป็นทรง cup นะคะเป็นทรง cup นะคะ ทรงกรวยนั่นเอง นะสีส้มเป็นแบบลูกยาง basic ของเขานะคะ เป็นก้านตรงๆแบบนี้นะคะสำหรับ Black River สวยงามนะคะสวยงามโอเค นี่ก็จะเป็นรูปทรงที่เราเห็นแบบชัดเจนเลยนะคะมีใครไม่เห็นชัดเจนบ้าง โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะคะวิธีการประกอบอย่างที่บิมเคยบอกไปนะทุกคนใส่น็อตเข้าไปก่อนเลย4รูจ้ะ ใส่น็อตนะคะไปที่รูแผ่นก่อนเลยนะคะทั้งหมด4ตัวนะคะ เรียบร้อยปุ๊บ พอใส่น็อตไปแล้วเนี่ยนะคะเราค่อยทาบตัว truck ที่หลังนะคือการใส่น็อตต่างๆนานาเวลาประกอบแผ่นนะบิมแนะนำเลยว่าให้ซื้อไขควงยาวๆแบบนี้ทุกคน มันจะประกอบแผ่นได้ดีมากๆนะเพราะว่าบางทีไขควงเล็กๆเนี่ยมันอาจจะประกอบยากนิดนึงนะคะแนะนำว่าให้ใช้ไขควงยาวๆจะเลิศกว่านะ อ่ะโอเค แล้วเราก็ทาบทรัคตามรูเลยค่ะแล้วเราก็ค่อยๆไขทีละนิดนะคะ นี่เราค่อยๆไขทีละนิดไป ไขให้ทีละนิดนะคะ ไม่แนะนำให้แบบไขทีเดียวแน่นๆไม่แนะนำให้ไขแบบรูนึงแน่นๆรูนึงแน่นๆไม่เอาไขให้รู้สึกว่าเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนรู แล้วก็รู้สึกว่าเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนรูนะคะจนครบ4รูก่อนนะคะ ให้รู้สึกว่ามันเข้าไปแล้ว4รูพอเข้าไป4รูอย่างนี้ปุ๊บคราวนี้ ไขแน่นได้ค่ะ เพราะว่าการที่เราไขไปแน่นๆก่อนเนี่ยบางทีเนี่ยในกรณีว่ารูแผ่นไม่ตรงเนี่ยมันจะทำให้รูทักเนี่ยหลวมได้นะอันนี้เราบอกได้เลย นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วฮะฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเราไปใส่ฝั่งหนึ่งค่ะทำเหมือนเดิมเลยนะคะทำเหมือนเดิมเลย โอเคบิมก็ใส่ทักเสร็จแล้วนะคะทั้งหมดนะคะสองข้างนะคะเดี๋ยวเราไปใส่ล้อกันนะคะไป แนะนำว่าการใส่ล้อนะทุกคนคือหมุนแค่กึ่งหลวมพอนะ หมุนแค่กึ่งแน่นสิไม่ใช่กึ่งหลวมพูดผิด ไขแค่รู้สึกว่ากึ่งแน่นก็พอนะคะอย่าไปไขแน่นมากนะคะเพราะว่าตัวล็อกนัทของ Blackriver เนี่ยตัวยางที่เขาอยู่ขอบน็อตเนี่ยค่ะเดี๋ยวบิมจะให้ดูนะว่าตรงไหน อ่ะเนี่ยค่ะตัวยางสีดำๆที่อยู่ตรงน็อตนะคะค่อนข้างที่จะหนาแล้วแน่นมากนะคะคือเขา safety ดีมากอยู่แล้วเวลาเราไขปุ๊บไขแค่กึ่งแน่นพอนะคะเพราะยางของเขาค่อนข้างดีนะคะไม่มีทางหลุดออกมาแน่นอนนะคะ เพราะเราไขแน่นมากๆเดี๋ยวบางทีเราเอาแบบไขแน่นมากๆพอมันทะลุยางแล้วมันอาจจะทำให้เราแบบ ไม่อยู่นะไม่ โอเคนะคะตอนนี้บิมก็ประกอบเสร็จแล้วค่ะผำพามนะคะบอกได้เลยว่านะคะสวยงามมากๆสำหรับ Truck Blackriver มีความสีทองนะคะคือแบบเงาวิบวับมากๆเลยนะคะสวยจริงนะคะสำหรับตัว Blackriver ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราลองมา sample สี ว้าว นะฮะ เพราะว่าบีมเนี่ยเล่นแผ่นตัวเองมาตลอดไงทุกคนพอมาเล่นเปลี่ยนแผ่นก็ต้องจับความรู้สึกนิดนึงนะคะ โอเค อ๋อ นะคะ truck เขาว่าตึ๊บๆอยู่แล้วบิมบอกได้เลยว่าใครซื้อไปอ่ะยังไงก็คุ้มสำหรับ Black River บิมเชื่อว่าเป็น truck ที่แบบดีทนน้ำหนักดีมากๆนะคะบิมอยากที่จะแนะนำเลยสำหรับคนที่แบบว่าเคยดู fingerboard มาเคยดูรีวิว fingerboard มาบิมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า Black River มีดียังไงนะบิมก็เป็นหนึ่งคนที่เล่น Black River ไป10ปีเนาะก็ ฟันธงแล้วก็ confirm ได้เลยว่าทนจริงดีจริงเลิศจริงนะคะสามารถใส่ได้ทุก truck นะคะก็คำแนะนำเล็กๆแล้วกันนะคะ truck 32เนี่ยสามารถใส่กับ34ได้33ได้32ก็ได้ truck 34ใส่กับ36ได้ใส่33ได้ใส่32ได้นะคะไม่ติดเลยแต่ถ้า truck 36มาใส่32เนี่ยมันก็จะเหมือนรถที่มีท่อแบบเหมือนรถที่แบบว่าซุ้มล้อมันออกมาข้างนอกอะทุกคนถ้าเกิดเราใส่แผ่น32กับ truck 36นะคะก็ควรที่จะไม่ควรเหลื่อมกันเกิน2มิลนะอันนี้คือข้อแนะนำเล็กๆนะคะก็สำหรับนะ truck Black River ก็มีรีวิวประมาณนี้นะทุกคนก็ถ้าใครสนใจนะสามารถนะเข้ามาสั่งซื้อกันได้นะคะทาง Shopee ของร้าน Slack Shop นะหรือว่าจะเป็น Line แอดนะฮะ Facebook หรือ IG นะสามารถเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะตอนนี้เรามีสินค้าแน่นๆพอสำหรับทุกคนอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ร้าน Slack Shop ของเรานะเป็นตัวแทนจำหน่ายเจ้าเดียวในประเทศไทยนะที่นำเข้า Black River นะฮะอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะโอเคก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะฮะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้บิมด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคน thank you for watching ค่ะ